สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ Winner WB สามหก Garage นะครับ เช่นเคยครับ รถสวย วันนี้เรามารับซื้อรถสวยเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ก็สถานที่จอดรถก่อนเลยครับ หลักเกณฑ์ในการซื้อเราหนึ่งคือลูกค้าเนี่ยจอดรถในที่ร่มตลอดนะครับ ก็คือจอดอยู่ในที่ทำงานนะครับ แล้วก็ไปที่บ้านด้วยครับ เป็นบริษัทนะครับจอดอยู่ร่มตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นสีเดิมเนี่ย เราวัดค่าแล้วนะครับ สีสวยมากนะครับ มีแค่บางจุดเก็บริ้วรอยจากเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ แต่น็อตเดิมทั้งคันไม่มีการขยับเลยนะครับ โอเคครับ รถเป็นรถ X วัน นะครับ ปี สองพันสิบเก้า X-Line นะครับ X-Line นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เราตัดสินใจซื้อรถคันนี้นะครับ เพราะว่าลูกค้าน่ารักมากเลยนะครับ เก็บเอกสารทุกอย่างไว้เนี่ยไว้หมดนะครับ ไม่ว่าเอกสารเข้าศูนย์ เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ เอกสารเข้าศูนย์ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเข้าต่อที่ศูนย์ให้นะครับ เน้นย้ำนะครับ เคลือบแก้วเอกสารก็มีนะครับ ใบเปลี่ยนยางก็มีนะครับ แล้วประกันตรงเนี้ยลูกค้าทำประกันชั้นหนึ่งต่อเนื่องมาตลอดนะครับ เพราะว่าลูกค้าเป็นผู้หญิงใช้นะครับ อยู่ข้างๆเนี่ยนะครับ แต่ว่าลูกค้าขอไม่ออกกล้องนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญซื้อสดมามือเดียวครับโอเคครับ นี่ก็เอกสารทั้งหมด เดี๋ยวเราดูตัวรถกันต่อนะครับ ดูตัวรถกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูตัวรถกันครับ ข้างหน้ารถเนี่ย เป็นตัว สิบแปด ดี นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งก็รู้อยู่แล้วนะ เอ่อ Twin Power Turbo เทคโนโลยีนี้ทำให้รถ X วัน ขายดี เพราะว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ สูงสุดถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ น็อตเดิมจากโรงงานนะครับ รุ่นนี้ไม่มีขยับนะครับ รถสวย รถสวยเป็นไงแหลม
รถสวยดูง่ายครับ
รถสวยดูง่ายครับ น็อตเดิมดูสีฝาโปรงเป็นสีไม่ได้พ่นเงานะครับ รุ่นนี้จะไม่พ่นเงานะครับ อ่ะดูงี้ก็ได้ครับ ไม่มีการไขเลยนะครับ รอยต่างๆอยู่ครบนะครับ แล้วก็สติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับ เอ่อ แก้มซ้ายน็อตไม่มีการขยับนะครับ สวยมากครับ แก้มขวาไม่ขยับนะครับ และตรงนี้ก็ไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้น วันนี้เรียวๆ เรามาถึงเปิดห้องเครื่องลูกลูกค้ารักษาเป็นอย่างดีครับ แทบจะไม่สกปรกเลย เราไปเก็บงานทำความสะอาดนิดหน่อยก็ใช้งานได้เลยนะครับ เพราะลูกค้าแจ้งว่าลูกค้าเข้าศูนย์ แล้วถ้าสมมติว่าที่ศูนย์เชียร์ให้ทำอะไรเขาก็จะทำทั้งหมดครับ อ่ะ มาดูภายในกันนิดนึงนะครับ ภายในเนี่ยที่ซีเรียสเลยแผงประตูด้านขวาก่อน คือถ้าแผงประตูด้านขวาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ อนุมานได้เลยนะครับว่าส่วนอื่นๆจะสมบูรณ์ เพราะว่าตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนที่สัมผัสกับคนขับมากที่สุดนะครับ อ่ะ มีร่องรอยจากการใช้งานตรงนี้เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราเก็บงานให้ ตรงนี้เล็กน้อย เดี๋ยวเราเก็บงานให้ คิดว่าฟอกก็น่าจะหลุดหมดแล้วนะครับ ข้อดีของ X วัน อีกอย่างหนึ่งนะครับ เบาะตัวนี้มันค่อนข้างแบบมีความหนังค่อนข้างยืดหยุ่นได้ดี แล้วเขาบุนัวมาค่อนข้างจะแน่น ดังนั้นแล้วเมื่อผ่านการใช้งานมาเนี่ย ผ่านการใช้งานมาก็ยังมองแล้วเนี่ยก็ยังเหมือนแบบไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ และอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าทำไมไม่ค่อยได้ใช้นะครับกุญแจนะครับ อีก แปดร้อย กิโลเดี๋ยวถึงดิวนะครับ เดี๋ยวเราไปทำเปลี่ยนถ่านมาที่ให้ก่อนเนี่ยครับ ไมล์แท้เพียงแค่ หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบ กิโล เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ารถคันนี้ใช้รับส่งลูกอย่างเดียวนะครับ โอเคครับ requirement อย่างอื่นยังใช้งานได้ปกตินะครับ มีกล้องหน้าแถมมาให้ด้วยนะครับ เบาะเนี่ยถ้าเข้ามาดูสวยงามมากนะครับ คอนโซลไม่มีลงไม่มีรอยเลย เดี๋ยวเราไปฟอกทำความสะอาดนะครับ เก็บงานอีกสัก สิบสี่ วันก็น่าจะตั้งขายได้ครับ อ่ะ ดูด้านท้ายนิดนึงครับ ด้านท้ายผมเซอร์ไพรส์มากนะครับ เป็น สิบแปด ดี ตัว X-Line นะครับ แต่ว่าให้ kick sensor มาแล้ว นี่ครับ มี kick sensor ด้วยนะครับ กล้องหลังมีนะครับ กล้องรอบคันมีนะครับ เช็คหลุมเรียบร้อยแล้วครับ หลุมอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีการชนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใหม่ไม่ใหม่ไม่รู้ว่าดูดิ สีเงินตรงนี้ไม่มีรอยลาก ไม่มีรอยเลยเลยครับ มีรอยเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ น็อตตรงนี้ก็เดิมนะครับ ไม่มีการขยับนะครับ ฝาท้ายไม่มีการถอดเปลี่ยนใดทั้งสิ้นนะครับ สีเดิมจากโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคครับ และเดี๋ยวราคาเดี๋ยวของตรงเสร็จเราจะตั้งเท่าไหร่ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับ ก็อย่างที่บอกครับ รถสวยรถดี เราถึงเอาเข้าเต็นท์เท่านั้น ถ้ารถไม่สวยรถไม่ดีเราไม่เอาเข้าแน่นอนครับ เรายอมซื้อแพงแล้วขายไวดีกว่านะครับ ดีกว่าเราเอารถไปหลอกชาวบ้านนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ กับ WB 36 garage ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย